สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลาสเรียนของวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้จะเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ส่วนประกอบของพืชนะคะ เรื่องที่จะเรียนวันนี้คือ ส่วนประกอบของพืช ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 พร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับต้นพืชกันเลยค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ สังเกตบริเวณต่างๆรอบตัวเรา จะพบกับพืชมากมายหลายชนิดเลยนะคะ ซึ่งมีทั้งพืชที่ขึ้นอยู่บนบก และมีทั้งพืชที่ขึ้นอยู่ในน้ำ ซึ่งพืชแต่ละชนิดมีลักษณะภายนอกที่แตกต่างกัน ทั้งรูปร่าง ลักษณะ และสี วันนี้ teacher มีตัวอย่างนะคะ รูปของพืช2ชนิดนี้มาให้เด็กๆชมกันเลยค่ะ เรามาสังเกตรูปภาพแรกด้วยกันค่ะ รูปภาพแรกนะคะ เป็นพืชที่ขึ้นอยู่ในสวนสาธารณะนะคะ เด็กๆว่าเป็นพืชบกหรือพืชน้ำคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นพืชบกนั่นเองค่ะ ดูรูปภาพที่2กันเลยค่ะ รูปภาพที่2เป็นดอกบัว รู้จักไหมคะเด็กๆ ดอกบัวเป็นพืชที่ขึ้นอยู่ในไหนคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นพืชน้ำนั่นเองค่ะ เด็กๆลองสังเกตรูปภาพทั้งสองรูปภาพดูสิคะ มีลักษณะเหมือนกันไหมคะ ใช่ค่ะ ภาพทั้งสองนี้มีลักษณะไม่เหมือนกัน ซึ่งพืชแต่ละชนิดนะคะ จะมีลักษณะแตกต่างกัน แต่พืชเกือบทุกชนิดจะมีส่วนประกอบที่สำคัญเหมือนกันนะคะ เราไปดูส่วนประกอบของพืชกันเลยค่ะ ส่วนประกอบของพืช ส่วนประกอบที่สำคัญที่เราสังเกตได้มีดังนี้ค่ะ อันดับที่1 ใบค่ะ มีสีเขียวๆ ต่อมาผล ในผลจะมีเมล็ดอยู่ข้างในนะคะเด็กๆ ส่วนสีขาวๆที่ชี้เรียกว่าดอกค่ะ ส่วนที่ตั้งตรงสีน้ำตาลเรียกว่าลำต้น และส่วนสุดท้ายที่อยู่ใต้ดินเราเรียกว่ารากค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆ ส่วนประกอบของพืชมีลักษณะเหมือนกันไหมคะ ใช่ค่ะ ส่วนประกอบของพืชมีลักษณะไม่เหมือนกัน เราไปเรียนรู้แต่ละส่วนของพืชกันเลยค่ะ ส่วนประกอบแรกใบค่ะ เด็กๆลองสังเกตรูปใบนะคะ เรามาดูลักษณะของใบกันค่ะ ลักษณะของใบจะเป็นแผ่นแบนนะคะ ส่วนใหญ่จะมีสีเขียว ใบมีหลายรูปทรงนะคะ ไปดูตัวอย่างของใบกันเลยค่ะ ตัวอย่างใบที่1นะคะ เด็กๆสังเกตรูปภาพดู มีลักษณะเป็นใบกลมค่ะ ตัวอย่างที่2 ใบที่เด็กๆเห็นนะคะ เป็นใบเรียวยาวค่ะ ตัวอย่างที่3 ใบที่เด็กๆเห็นนะคะ เป็นใบรูปหัวใจค่ะ และตัวอย่างสุดท้าย ใบแบบนี้นะคะ เรียกว่าใบขนนกนะคะ จะมีใบหลายๆใบเรียงกันนะคะ ต่อมาส่วนประกอบของพืชส่วนที่2นะคะ ที่เราจะเรียนวันนี้คือดอกค่ะ เรามาดูลักษณะของดอกกันเลยค่ะ ดอกจะมีสีและรูปร่างต่างๆนะคะ บางดอกก็มีสีแดง สีขาวนะคะ และมีกลิ่นหอมที่แตกต่างกันค่ะ เรามาดูตัวอย่างของดอกค่ะ ดอกที่เด็กๆเห็นนี้นะคะ สีขาวเราจะเรียกว่าดอกมะลิ เป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ค่ะ ต่อมาดอกสีแดงเรียกว่าดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบแสดงถึงความรักค่ะ ดอกทั้งสองชนิดนี้นะคะ จะเป็นดอกที่มีกลิ่นหอมค่ะ ต่อมาเป็นดอกที่ไม่มีกลิ่นนะคะ ดอกแรก คือรูปของดอกเข็มค่ะ และรูปที่สองคือรูปของดอกบัวค่ะ นี่คือตัวอย่างของดอกนะคะ ส่วนประกอบต่อมาคือผลและเมล็ดค่ะ ลักษณะนะคะ มีเปลือกและเนื้อหุ้มเมล็ด ผลบางชนิดจะมีเมล็ดเดียว และบางชนิดจะมีหลายเมล็ด เรามาดูตัวอย่างของผลแต่ละชนิดกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างของผลกันเลยค่ะ รูปแรกนะคะ เคยทานไหมคะ อันนี้เรียกว่าส้มนะคะเด็กๆ ต่อมารูปที่2นะคะ ผลไม้ชนิดนี้เรียกว่าองุ่นค่ะ นี่คือตัวอย่างของผลนะคะ ส่วนประกอบต่อมานะคะ คือลำต้นค่ะ เราไปดูลักษณะของลำต้นกันเลยค่ะ มีลักษณะเป็นทรงกระบอกนะคะ มีลำต้นที่ตั้งตรงและก็มีกิ่งก้าน ลำต้นมีหลายชนิดนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตัวอย่างของลำต้นนะคะ พืชต้นแรก ต้นมะม่วงจะมีลักษณะลำต้นแบบตั้งตรงค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะ แตงโมจะมีลำต้นเลื้อยอยู่กับดินค่ะ นี่คือลักษณะของลำต้นนะคะ ส่วนประกอบสุดท้ายนะคะ ที่อยู่ใต้ดินเราเรียกว่ารากค่ะ มาดูลักษณะของรากกันเลยค่ะ 1. จะมีลักษณะเรียวยาว แตกแขนงเป็นรากเล็กๆ รากแบ่งออกเป็น2ชนิดดังนี้ค่ะ นี่คือตัวอย่างของรากทั้งสองชนิดนะคะ ประกอบด้วย รากฝอยค่ะ และรากแก้วนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราเรียนเกี่ยวกับส่วนประกอบของพืชกันจบแล้ว เด็กๆเข้าใจกันบ้างไหมคะ วันนี้ teacher มีแบบฝึกหัดมาให้ลองทำกันด้วยค่ะ ไปทำเลยค่ะ แบบฝึกหัดข้อที่1ถามว่า จากภาพคือส่วนประกอบใดของพืชกอไก่ ใบ ขอไข่ ผล ตอบข้อไหนคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ตอบผลเก่งมากค่ะ แบบฝึกหัดข้อที่2ถามว่า รากของพืชแบ่งออกเป็นกี่ชนิดกอไก่2ชนิด และขอไข่3ชนิด ตอบอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ตอบกอไก่2ชนิดค่ะ แบบฝึกหัดข้อสุดท้ายถามว่า ส่วนประกอบใดของพืชที่อยู่ใต้ดินกอไก่ราก ขอไข่ลำต้น ตอบข้อไหนคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ตอบกอไก่รากค่ะ สรุปนะคะ ส่วนประกอบของพืชประกอบด้วยส่วนต่างๆ คือ ใบ ผล ดอก ลำต้น และรากนะคะ เด็กๆจำไว้ให้ดีนะคะ วันนี้เรียนจบแล้วเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ
วันนี้ teacher วรรณิกาฝากไว้แค่นี้ เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ